เอาเซฟชัยวันนี้อยากกิน
ทอดปลาทูครับ
ทอดปลาทูเนาะ
ครับผม
โอ้วันนี้หล่อขนาดเนี้ย ปลาทูซื้อที่ไหนมาครับลุง
อ๋อ
ซื้อที่ไหนมา
น้องเมย์เพื่อนเอาฮือครับ
น้องเมย์ที่ไหนครับน้องเมย์ที่ไหน
หางดง
น้องเมย์ห่างดง
ครับ
โอ้เปิ้ลเอามาให้ลุงอ่ะ
ครับผม
กี่ตัว
สองตัวครับ
น้องเมย์ปลาทูเนาะ
ครับผม
อยู่อำเภอ
หางดง
อู้เต็มที่เลยอ่ะมันไม่ได้
หางดงครับ
เปิ้ลเปิ้ลไม่ได้ยิน อำเภอ อำเภอ
สันปะตอง
อำเภออย่างเต
นั่นแหละ
อ๋อ
แฟนเมื่อ
โอ้ครับผม ดูการทอดของลุงชัยเนอะเอา ไปไหนครับลุง เซฟชัยเนอะ จะมารีวิวนะครับทอดปลาทู ใช้ บัตต้องบัตต้องบัตต้อง เอาน้ำตวงเรารีวิวเอา นะ ห้ามตวงไม่ใช่ทอดทอดกำตัวกะ
อืมอืม
ทอดกำตัวว่าทอดกำสอง
สองตัว
อ่าเข้ามาใกล้ๆมาดูใกล้ๆพามาดูปลาทูอันนี้มันต้องใช้ทัพพีเลยใช้มือเลยใช้ ใส่ถุงมือแล้วแบบเป็นอย่าง ใช้ ใช้มือได้เอามือลงปิ้นเลย นะ ใช้มือลงปิ้น
อืม
อ้าว ก็ไม่เป็นอย่าง อ่ะเดี๋ยวกี้อู้กันว่ายายจะรีวิวแบบชุดยอดฮะ ไปใจเย็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โหปลาทูตัวใหญ่เนอะ เซฟชัย อันนี้เขาจะมาใช้มือนะครับประเดี๋ยวนี้ผมจะให้ลุงชัยใช้มือ ทำการทอด ลองใช้เนาะ
นี่นางมาก
ใช้เอากำแหงน่ะ
อืม
ได้ก่อ
ได้
เอาจัดไป
มันมาได้เจ้า
ฮะ ฮะเมื่อกี้ว่าได้ไปเยอะไปได้มั้ย
คนว่ามันมาได้เสื้อ เนี่ยเนี่ย
โอ้ไปได้ไปไปบัดเสียเลยเสียเลย อ่าครับผมมือต้องมือ
เลี้ยงห่างมันไว้น้อง โอ้ ฮอน
อู้ไปเลยโอ้จะเสียละจะเสียละ
ฮอนฮอนฮอน
เออเปิ้ลจะใจมือไง เซฟชัยเนี่ย น่ากินกันนะเนอะฝีมือเซฟชัยเนอะอ้าว หอมขนาดเนอะลุงชัยเนอะ ตัวใหญ่ขนาดเนอะ
ได้เลย
หอมนะหอมนะ
ทอดได้ทอดได้
โอ้ทอดสุดยอดเนอะ ไอ้อย่างซุกแล้วกะครับไปใจก็ไอ้
ยัง
อ๋ออย่างเตรียมไว้ไปได้กะ
อืม
เตรียมไว้ไปได้ โอ้ยน่ากินเลยเซฟชัย นี่ครับ น้องเม ห่างดงเนอะ
ครับ
กัดเจ้า ห่างดงครับเพื่อนเอามาให้ลุงชัย ทำกับข้าวตอนเย็นเนอะโอ้ยน่ากินขนาดเนอะ โอ้ไม่แล้วกะ โอ้โห ตัวนี้กินได้หลายคนเนอะลุงชัยเนาะตัวหนึ่งนะ <laughs> ตัวหนึ่งนี่กินได้หลายคนเนอะ โอ้โหเซฟชัยเซฟชัยเอา เอาละครับ หนึ่งตัวผ่านไปเนอะ หนึ่งตัวผ่านไป โอ้ยหอมขนาด โอ้โหน่ากินเนอะฝีมือเนอะ
ปล่อยปล่อย
โอ้โหใส่เลยครับตัวต่อไปเอา ที่จริงใช้มือทอดนะสุดยอดเหลือ ใช่ ต้องใช้ใจมือทอดอร่อย ใช่
อืมอืม
ได้หรอ
อืม
เอาเดี๋ยวกี้ยังว่าได้
อืม อืมอืม
นะ
ปล่อยแห้ง
โอ้โหเอาเยอะสุดยอด ลำเนอะมาดูนี่นะ แน่
ที่งานมัม
เอออะไร
อยาก ทำไมเนี่ย โอ้ยมัมเนี่ย ที่ยังมาเนี่ย
โอ้น่ากินขนาดเนอะน้องเมสันน้องเมห่างดงเนอะปลาทูเนอะอันนี้ตัวใหญ่แต่ใหญ่ว่านะ ไว้เต็มกระทะเอา
ถ้ามันทุกข์บอกนี้หงมาให้อาจารย์เนาะ
เอา สุกหรือยังเอา เอา เอา โอ้หอมเนอะใช่ หอมนะแกเนอะ ตัวหนึ่งประมาณกิโลได้หรอ ได้หรอ
มาถึง
มาถึงอีกโอ้ยังมาตัวใหญ่ได้ว่ะ อืม น่ากี่ซุกกันเนี่ยพอ
ลุกแล้ว
ฮะ
ยกนิ้วเลยเยี่ยม
เอาเยี่ยม
ก็ป่ามันนึ่งแล้วเนาะ
ไอ้ยังก็
ป่ามันนึ่งแล้ว
อ๋อป่าน
คนบอกมา ลืมยกมือ เยี่ยมเลยว่ะ อืมเยี่ยมมา
นี่ครับรีวิวปลาทูทอดเนอะ ของน้องเมย์หางดงเนอะโอ้โหดูครับตัวใหญ่ใบใหญ่ขอมาโชว์หน่อยครับลุงชัย
โชว์โชว์
เอามาโชว์หน่อยว่าตัวใหญ่หรือเปล่า
นี่ครับ
ดู ตัวใหญ่หรือเปล่าดูครับนี่
ใหญ่ครับ
ใหญ่ก่อนลุงชัย
ใหญ่ครับ
ตัวหนึ่งประมาณเดี๋ยวอู้เบิ้ลก่อนตัวหนึ่งประมาณกี่กิโลอู้เบิ้ล อู้เบิ้ลอู้เบิ้ล
มันมาถึงกิโลครับ
อู้ไปเลยอู้ฮะเดี๋ยวก่อนยังบัดนี่นะ
มาถึงกิโล
ตัวหนึ่งนะ
ครับมาถึง
เอากำนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกำ เอาเข้าใกล้ๆหน่อยผมจะถ่าย
เต็มจานอ่ะ
เต็มจานเลยโอ้โห โอเคเยี่ยมก่อนยกมือก่อนยกมือแล้วไปละเยี่ยม
เยี่ยม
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 เยี่ยม